ก็ช่วยกันวิเคราะห์พิจารณากันอย่างอย่างรอบคอบเหมือนกัน กรอบต่างๆประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าใกล้เคียง แต่อาจจะมีบางอย่างที่ผมมองดูว่าน่าจะเพิ่มลงไป น่าจะทำแล้วมีประโยชน์ลงไปก็เพิ่มเติมลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลังค่าบริหารคลังก็เพิ่มขึ้นดีไหม อ่า นะ
พูดถึงอันนี้จะคลังซะเยอะนะ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลหลายคน พอมีคำถามออกมาหลายๆคนมองดูเฮ้ยบอส จ่ายเยอะกว่าเดิมจะ overpay ไหมหลายคนถามเหมือนกันนะ จ่ายเยอะขนาดนี้ จริง ๆ แล้วมันก็จ่ายอยู่ในกรอบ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  หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่าเราจะจ่ายเทให้กับสมาชิกนะครับ แต่ก็มีกรอบบางตัวที่เรา เขาเรียกว่ามีการพัฒนามีการปรับเปลี่ยนให้มันมีความเหมาะสมกับสมาชิกมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะไปทำตลาดแล้วก็ไปคุยกับ บริษัทอื่น ๆ แล้วเราไม่ไม่เขาเรียกว่า ไม่แพ้ใครนะครับ
ก็ป้องป้องกันการตัดราคาได้ดีขึ้น
ครับผม นะครับ ก็ต้องต้องถือว่า ภาพรวมงานในวันนี้ก็ถือว่านะครับ ก็อยากให้ทุกคนวันนี้เป็นงาน relax ไม่ต้องวิชาการกันมากนะครับ <laughs> นะเป็นงาน relax นะครับ ก็คิดว่าทุกคนคง ใช้เวลาในการรับประทานอาหารแล้วก็ พูดคุยกันนะครับ พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ได้พักผ่อนได้ relax กัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ หลังจากสักช่วงประมาณสักพอหลังแผนสคบออกเนาะพอสคบเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมีการประกาศใช้เรื่องของแผนใหม่ นะครับ เรื่องทริปท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ก็จะตามมานะครับ ก็คงได้ไปเที่ยวกันทุกคน เนาะนะครับ โอเคเฮียมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีก็ฝากเรื่องสินค้าใหม่ๆ เดี๋ยวจะ
ครับ
ทยอยโปรโมทออกมาทีละตัวแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็สักประมาณวันที่ สิบห้า เดือนหน้า
ครับ
Maxx กลูต้าคอลลาเจน เอส Minor Change
ครับอ่า
มีเป็นเทคโนโลยีใหม่เพิ่ม White Strawberry
ครับ
Japan เข้าไปอีก คือขาวเร็วกว่าเดิม
อืม
แล้วก็เป็น biotechnology ด้วย
ครับ
มันถึงเวลาแล้วที่ต้อง Minor Change แล้วถูกไหม
minor change นะครับ minor change
เออขนาดรถรถยัง Minor Change เร็วเลย Max ยอมได้ไง
ครับ
<laughs>
ก็ปีนี้ก็จะมีเทรนด์อะไรต่างๆออกมามากมายนะครับทำงานกันค่อนข้างหนักไม่ต้องห่วง กองหน้าจัดเต็มกองหลังก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ละคนผู้บริหารแต่ละคนผมโค้ชเจมส์โอ้แต่ละคนหลายๆคนเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับเนาะก็คืนนี้ก็ยังไงก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับ ก็
มีความสุขกับการรับประทาน
ทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็นะให้มีความสุขกันนะครับ โอเคนะครับ
ที่ยิ่งใหญ่ อยู่ไม่ไกล เกินไขว่คว้า หากเราทุกคนร่วมกันฟันฝ่าบอกกับใจให้รู้ซึ้ง วันที่ยิ่งใหญ่ อีกไม่นานจะมาถึง หากเรายังคงร่วมกันเป็นหนึ่ง เราจะคว้าใจ ได้ดังฝันฝัน